ที่นี่นะคะเราก็จะให้บริการด้านการรักษาค่อนข้างครอบคลุมค่ะมีทันตแพทย์ทั้งหมด
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ท่านนะคะ แล้วก็เป็นคุณหมอเฉพาะทางนะคะ ก็จะมีเรื่องของการจัดฟันนะคะ ผ่าฟันคุด รักษารากฟัน ทันตกรรมสำหรับเด็กค่ะ แล้วก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ช่วยในการทำฟันให้ลูกค้าเนี่ยสามารถวินิจฉัยได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสแกนสามมิติเงี้ยนะคะ แล้วก็เครื่องฟอกสีฟันนะคะ ที่ได้มาตรฐานได้รับอย.แล้วเนี่ยค่ะ ลูกค้าก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
คุณหมอมีเทคนิคอะไรแบบว่าในการดูแลลูกค้าครับผม
เราค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับการต้อนรับลูกค้า พนักงานที่เนี่ยค่ะ เขาเทรนมาให้อย่างดีว่าเราจะดูแลลูกค้าด้วยความเป็นมิตรด้วยรอยยิ้มนะคะ
ครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญคือเราต้องให้คำปรึกษาด้วยความจริงใจ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีอะค่ะ
ครับ
บางทีลูกค้าเข้ามาเขากลัวที่จะคุยกับคุณหมอเนาะ เขาก็จะอยากถามนู่นถามนี่ละเอียด พนักงานเราก็จะต้องมีความรู้ที่จะสามารถตอบเบื้องต้นได้ เขาก็จะมีความมั่นใจว่าโอเค อย่างน้อยเขาก็มีเพื่อนคุยเพื่อนให้คำปรึกษานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเข้ามาเมื่อกี้พนักงานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับนะครับแล้วก็มาคุยกับคุณหมอวันนี้คุณหมอก็น่ารักใจดีนะครับให้คำแนะนำอย่างดีใครที่สนใจสามารถแวะเข้ามาได้นะครับที่คลินิกทันตกรรม Dental Land นะครับผม